สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาชมบ้านเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น หน้ากว้าง20ค่ะหน้ากว้าง20ค่ะ เราจะไปดูภายในตัวบ้านนะคะ เข้ามาก็จะเป็น ชั้นวางเป็นทีวีค่ะ แล้วก็โซฟาอย่างดีเลยค่ะ
คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์นี้
นี่จะเป็น
จะเอา เรื่องอะไรดีระหว่างเรื่องของอุบัติเหตุรถคันหนึ่งเขาไปชน
living room ค่ะห้องรับแขก เป็นบันไดแล้วก็มีห้องน้ำ
หลังจากชนแล้วเกิดเหตุการณ์โวยวายทะเลาะกันจนถึงขั้น
อันนี้ก็จะเป็นห้องทานข้าวค่ะ เชื่อมกับห้องครัวค่ะ
แล้วเนื้อที่ก็เยอะของเขาเท่าไหร่เองเขา100 ตารางวาไหม
ก็ห้องครัวทีวี
ก็แกเกษียณทำอยู่การบินไทยพ่อเกษียณ
ตรงโต๊ะทานข้าวนะคะเชื่อมออกไปก็จะเป็นนี่ค่ะ สามารถนั่งปิกนิกกันตรงนี้ได้ค่ะทานข้าวนอกบ้าน ก็เชื่อมกับเป็นส่วนหลังบ้านค่ะ ก็ส่วนหลังบ้านจะเชื่อมกับ ห้องเก็บของแล้วก็ครัวจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ สวนสวยมากค่ะ นี่ก็จะเป็นชั้น2 ค่ะ
ตรงนี้ก็มีกล้องเนี่ยกล้องวงจรปิดอะไรได้
เพดานก็จะสูงนะคะ
นี่บันไดดีนะไม่มีดังแบบตึงๆอะไร
บันไดอย่างดีเลยค่ะ
พี่
โอ้โคมไฟสวยมาก
อยากให้มาดูบ้านไง
ใช่
อยากให้มาดูบ้าน นี่ก็เป็น control ข้างบน
บางทีเห็นแต่รูปเราไม่เห็นรายละเอียด
ค่ะ
ใช่ใช่ทุกอย่างเป็นวอลเปเปอร์หมด ห้องพักออฟฟิศก็ได้แล้วแต่
ค่ะ จะทำเป็นห้องทำงานก็ได้
ก็ได้แล้วแต่คุณเลยแล้วแต่ผู้เช่า แล้วแต่ผู้ค้าผู้ซื้อกัน
แล้วก็ห้องพระค่ะ
นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง
ค่ะ
งานทุกอย่างบิว
ก็มีห้องน้ำในตัว
มันนั่งตัวทุกห้อง
ค่ะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ
นี่น้องดูได้เลยเกรดไม่มีข้างใน ดูได้เลย
เสียดายไหมคะเนี่ย
เสียดายมากค่ะอย่าถามว่าเสียดายไหมเสียดายมาก แล้วดูงาน
มีโต๊ะเครื่องแป้ง
มาดูงานเลยมาดูงานบ้าน
ใช่ค่ะตู้เสื้อผ้าใหญ่มากค่ะ
มาดูงาน พี่อยู่เองนะพี่
เตียงก็อย่างดี
ค่ะ อยู่เอง
ค่ะข้างหลังก็จะตกแต่งด้วยไม้สัก
ข้างหลัง
ค่ะ ค่ะห้องนี้ก็จะเชื่อมกับสวนข้างหลังบ้านค่ะ
ด้านหลังป้อมยามน้องมัน
ตรงนี้ก็จะเป็นป้อมยามค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ กล้องวงจรปิดรอบบ้าน
แต่เล
ค่ะมีรั้วเป็นสเตนเลส อันนี้เข้ามาก็จะเป็นอีกห้องนึงค่ะ ห้องน้ำในตัวเหมือนกัน มีตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก เดินออกไปก็จะเชื่อมกับระเบียง ที่ติดกับสวนข้างล่างเหมือนกันค่ะ ติดกันกับห้องข้างๆนะคะ มีแอร์ทุกห้องค่ะ
เป็นห้องนอนนะคะก็ระเบียงห้องนอนจะเป็น ทำเป็นห้องก็ได้หรือว่าจะเป็นออฟฟิศเหมือนของพี่เขาก็ได้
นี่ก็จะเป็นออฟฟิศเล็กๆค่ะ เห็นวิวรอบเลย นี่จะเป็นวิวหน้าบ้านค่ะ
น้องดูโทรศัพท์เป็นสีทอง
เตียงก็อย่างดีเลยค่ะ
เนี่ยเฉพาะตัวอย่างนี้อย่างเดียวก็200กว่าแล้วอะ
ค่ะ
มีโคมไฟสวยมาก
แล้วก็นี้พี่เล็กก็เปลี่ยนให้มันเข้ากับแมทกับไม้
ใช่
ต้องมีทุกอย่าง
รายละเอียด detail แบบว่า
นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
ใช่
ค่ะ
เพราะตัวดูดน้องมีตัวดูด
ใช่ใช่ใช่เหมือนระเบียง
ค่ะห้องน้ำ
ใช่เลยเป็นไง เป็นนาทีโอ้สุดๆไม่ได้เลย ห้องน้ำเราก็ไปเลือกแล้วหมดหมดแล้ว แล้วก็มีกล้องวงจรปิดหมดนะคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้านค่ะ
กี่ตัว 6 ตัว
มีเป็นแท้งน้ำห้องเก็บของนะคะ ก็รั้วก็เป็นสเตนเลสอย่างดีเลยค่ะ